ขีดขีดขีด ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Yanmar EF สามเก้าสาม T Language in Thailand แหล่งความรู้และข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับรถแทรกเตอร์ เทคโนโลยีการเกษตรและการใช้งานจริงในภาคสนามวันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับหนึ่งในรถแทรกเตอร์ที่ได้รับความไว้วางใจมากที่สุดในวงการเกษตรสมัยใหม่ นั่นคือ Yanmar EF สามเก้าสาม T รถแทรกเตอร์รุ่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องจักร แต่เป็นผลลัพธ์จากความเชี่ยวชาญด้านวิศวกรรม การผลิตที่พิถีพิถันและความเข้าใจลึกซึ้งต่อความต้องการของเกษตรกร เราจะพาไปสำรวจประวัติโครงสร้างเครื่องยนต์ประสิทธิภาพในสภาพการทำงานจริงของประเทศไทย และการเปรียบเทียบกับรุ่นอื่นๆ เพื่อให้คุณเข้าใจว่าทำไม อี เอฟ สามเก้าสาม T ถึงได้รับชื่อเสียงเรื่องความทนทานและความคุ้มค่า Yanmar EF สามเก้าสาม T อยู่ในกลุ่มรุ่น อี เอฟ Series ของ Yanmar ซึ่งเป็นตำแหน่งกลางระหว่างกำลัง แรงบิดและความคล่องตัวด้วยกำลังเครื่องประมาณ สามสิบเก้า แรงม้าเพียงพอที่จะทำงานหลากหลายรูปแบบโดยไม่กินน้ำมันมากเกินไป เหมาะกับทั้งแปลงขนาดเล็กของครอบครัวและไร่นาขนาดใหญ่ เช่นนาข้าวพืชผักสวนครัวและผลไม้ในสภาพแวดล้อมเกษตรไทยที่มีทั้งอากาศร้อน ฝนตกหนักและดินหลายประเภทความสามารถในการทำงานได้หลากหลายเป็นสิ่งสำคัญมาก หัวใจหลักของ อี เอฟ สามเก้าสาม T คือเครื่องยนต์ดีเซล สาม สูบที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและประหยัดน้ำมันของยันมาเครื่องยนต์นี้ออกแบบให้มีแรงบิดสม่ำเสมอในรอบเครื่องที่กว้าง เหมาะกับการลากไถในนาน้ำตื้นและการทำงานที่ต้องการความเร็ว เช่นการขนส่งผลผลิตหรือไถพรวนผักจุดเด่นอีกอย่างคือความประหยัดน้ำมัน ในประเทศไทยราคาน้ำมันดีเซลมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ การมีรถแทรกเตอร์ที่ประหยัดน้ำมันจึงช่วยลดต้นทุนและเพิ่มกำไรได้ ระบบเกียร์ของ อี เอฟ สามเก้าสาม T ใช้งานง่ายและมีหลายเกียร์ให้เลือกทั้งเดินหน้าและถอยหลัง เกษตรกรสามารถปรับความเร็วให้เหมาะกับลักษณะงาน เช่นใช้เกียร์ต่ำเมื่อต้องการแรงฉุดในนาน้ำหนัก หรือใช้เกียร์สูงเมื่อต้องการทำงานในพื้นที่โล่งแห้ง หนึ่งในคุณสมบัติเด่นที่เกษตรกรไทยชื่นชอบคือระบบขับเคลื่อนสี่ล้อเพราะในฤดูฝนพื้นนามักกลายเป็นโคลนลึกรถแทรกเตอร์ขับสองล้อมักลื่นและติดหล่มง่ายแต่ อี เอฟ สามเก้าสาม T สามารถเคลื่อนที่ได้มั่นคงปลอดภัยและทำงานได้ต่อเนื่องแม้ในสภาพดินเละ ตำแหน่งนั่งขับออกแบบให้สบายควบคุมง่ายพวงมาลัย power ช่วยลดแรงบิดในการเลี้ยวทำให้เกษตรกรทุกวัยใช้งานได้ง่ายขึ้นเบาะนั่งปรับได้และมีทัศนวิสัยรอบตัวชัดเจน ลดความเมื่อยล้าเมื่อทำงานหลายชั่วโมงต่อวัน อีกจุดสำคัญคือการดูแลรักษาที่ง่าย อี เอฟ สามเก้าสาม T ออกแบบให้เปิดฝากระโปรงและเข้าถึงชิ้นส่วนสำคัญ เช่นไส้กรองและจุดเช็คน้ำมันได้สะดวก เกษตรกรสามารถบำรุงรักษาเบื้องต้นเองได้ ไม่ต้องเสียเวลารอช่างและในประเทศไทยอะไหล่ยันมาหาได้ไม่ยาก ราคาของ อี เอฟ สามเก้าสาม T ในตลาดไทยอยู่ในระดับกลางเหมาะกับฟาร์มขนาดเล็กถึงกลางแม้จะมีราคาสูงกว่ารุ่นกำลังต่ำ แต่ความคงทนอายุการใช้งานยาวและมูลค่าขายต่อที่ดีทำให้คุ้มค่าในระยะยาว ความหลากหลายในการใช้งานก็เป็นจุดแข็ง อี เอฟ สามเก้าสาม ที ใช้ได้ทั้งไถนาพรวนดินหว่านเมล็ดพ่นสารเกษตรช่วยเก็บเกี่ยวและขนส่งผลผลิตระบบ พี ที โอ ด้านหลังรองรับเครื่องจักรต่อพ่วงได้ดี ส่วนจุดต่อสามข้างช่วยให้ถอดเปลี่ยนอุปกรณ์ได้รวดเร็ว น้ำหนักและฐานล้อถูกออกแบบให้ลดการบดอัดดิน ซึ่งช่วยรักษาสุขภาพดินให้พร้อมปลูกต่อเนื่อง เมื่อเปรียบเทียบกับคู่แข่งเช่นคูโบต้าหรือมัสซี่เฟอร์กูสันในกำลังใกล้เคียง อี เอฟ สามเก้าสาม ที มักได้คะแนนสูงในเรื่องความประหยัดน้ำมัน ความสบายในการขับและความสมดุลระหว่างขนาดกับความสามารถ ในตลาดไทยที่คูโบต้าครองส่วนแบ่งสูง อี เอฟ สามเก้าสาม ที จึงเป็นอีกตัวเลือกที่แข็งแกร่ง ไม่ว่าจะเป็นภาคกลางที่มีนาข้าวกว้างใหญ่ ภาคเหนือที่ปลูกข้าวโพดและผักผลไม้ หรือภาคใต้ที่มีสวนปาล์มและยางพารา อี เอฟ สามเก้าสาม ที ก็สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ระบบระบายความร้อนของเครื่องช่วยป้องกันความร้อนสูงเกินไปแม้ในวันที่อากาศร้อนจัด ด้วยการประหยัดน้ำมันและการดูแลที่ง่าย เกษตรกรสามารถลดต้นทุนได้ตลอดฤดูกาล และการฝึกใช้งานก็ไม่ซับซ้อนเหมาะสำหรับแรงงานตามฤดูกาลที่ต้องเรียนรู้เร็ว อี เอฟ สามเก้าสาม ที ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมปล่อยมลพิษน้อยกว่ารถแทรกเตอร์ดีเซลรุ่นเก่า และในบางจังหวัดเกษตรกรที่ใช้เครื่องจักรที่มีค่ามลพิษต่ำอาจได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐ ด้วยโครงสร้างแข็งแรงและการประกอบที่พิถีพิถัน อี เอฟ สามเก้าสาม ที สามารถใช้งานได้ยาวนานกว่า สิบ ปีหากดูแลตามคู่มือการบำรุงรักษา ทั้งเฟรมเพลาและระบบส่งกำลังทนทานต่อสภาพงานหนัก สำหรับผู้ที่ต้องการซื้อผ่านสินเชื่อปัจจุบันมีข้อเสนอจากตัวแทนจำหน่ายและธนาคารในไทยที่ให้ดอกเบี้ยต่ำและผ่อนสบาย ทำให้การลงทุนในเครื่องจักรคุณภาพเป็นเรื่องง่ายขึ้น สรุปแล้ว Yanmar EF สามเก้าสาม ที เป็นการผสมผสานระหว่างกำลังประสิทธิภาพและความอเนกประสงค์เหมาะกับการเกษตรหลายรูปแบบของไทย ตั้งแต่นาข้าวไปจนถึงสวนผลไม้สามารถทำงานได้ดีในทุกฤดูกาลและสภาพดิน หากคุณกำลังมองหารถแทรกเตอร์ที่ทำงานได้หลากหลาย ใช้เชื้อเพลิงคุ้มค่าทนทานต่อการใช้งานหนักและคุ้มค่าการลงทุน อี เอฟ สามเก้าสาม ที คือหนึ่งในตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่รับชมจากช่อง Yanmar EF สามเก้าสาม ที Language in Thailand เราหวังว่าข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับ อี เอฟ สามเก้าสาม ที ในครั้งนี้จะช่วยให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมเนื้อหาเกี่ยวกับรถแทรกเตอร์ เทคนิคการทำเกษตรและเทคโนโลยีการเกษตรจากทั่วโลก แล้วพบกันในตอนต่อไปขอให้ไร่นาของคุณอุดมสมบูรณ์เครื่องจักรทำงานได้เต็มกำลังและการเก็บเกี่ยวมีผลผลิตมากมาย ขีดขีดขีด